กรีดก่อนทำไปกรีดทำไปกรีด หวานนั่งลงดิ พอละเขียวมึงแพ้ได้แล้ว
โอ้ยเหี้ย
<laughs> พอแล้วปื้อพอแล้วพอแล้วโอ้เกินเกินเกินเฮ้ยมีควายแพ้แล้วมีควายแพ้แล้ว <laughs>
ไม่เตะจริง
เฮ้ยมีควายเข้าฉากเข้าข้างหลังไปเลย
ครับดีๆนะโซ่ย้อนยังไม่ได้ตั้งเลย ครับดีๆนะ จะเติมหมดระวัง
พ่อพ่อสั่งเรื่องรู้เลย
เป็นสามตัวแล้วเหรอ ไม่ลงสีอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
เฮ้ยพูดพูดดังๆหน่อยดังๆหน่อย
รีบมานะ รีบมา เออโซ่โซ่ย้อนนะแวะตั้งโซ่ด้วย โซ่ย้อน
พระราชาชาวบ้านนะคะฉากต่อไป รู้ตัวไหมว่าตัวเองต้องเข้าฉากแล้วทหารมาด้วยนะคะ
เอ้ยชาวบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้าน นับตั้งแต่วันนั้นเจ้าหญิงออโรราก็ไม่เคยเปล่งคำพูดกับใครอีกเลยไม่ว่าเสด็จพ่อและเสด็จแม่จะอ้อนวอนเพียงใดหรือสรรหาวิธีต่างๆมาก็ไม่เคยมีเสียงเล็ดลอดออกจากเลี้ยวปากสีแดงสดนั้น หวานค่ะมันออกด้วย ฮะ แปด หวานออกด้วยฉากนี้หวานออก
ใครเอามาค่ายไปได้เลยล่ะ
เบียร์ประกาศไปให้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 อุ้มเขาไปข้างหลังให้อุ้ม ราชินีกลับบ้านไปแล้วค่ะเพชรแทนแทนเด้ ไม่ ข้าราชบริพารล่ะใครบ้างวะ อ้ำเข้าฉาก
โอ้ยใครเข้าฉากเข้าสิ
วีเตรียมตัวดิวี เอาพระราชาข้าราชบริพารออกมาสิครับเจ้าหญิงออโรราด้วย เออข้ามข้ามไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพากเสียงนาทีให้
ไม้ออกมาดิรออะไร
ไม่
ออกมาดิหวานด้วย
ให้
เฮ้ยข้าจะมีพานออกมาดิ
ราชินีไม่เดิ
เดี๋ยวพูดให้
เจไปไหนวะ เจกับ
เจไปซื้อของ
โอ๊ยช่างมัน พูดพูด
เอา
อีอีนุอีโมอีนุอีอีโมถามว่าอะไร
บอกหวานแล้วใครบอกทุกคนแล้ว ทุกคนถามแล้วว่าแปดแผ่น
แปดแผ่น แผ่นใหญ่ใช่ป่ะ
อ่ะ
ช้าๆสิว่ามึงรีบไปไหนล่ะ
พูดดิ
โอ้อารุล่าโอลาล่าลูกแม่ พูดกับแม่สักคำสิลูก
ไม่
การเคยน้องเคยมาให้คิดว่าตัวเองมีความสามารถพอ
อามรับนะ
ไม่เรียกพี่หรอกกลับมาพูดออกมาได้อีกครั้งเขาจะมีพลังให้คนนั้นอย่างงาม ช้าช้าดิ
มามาเดินออกไป
ออโรราตอแหละ
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ชาวบ้านออกมา
ไอ้เบนไปทำกันต่อเลย
ชาวบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวดิฉากเนี้ยมันจะต้องมีขยับแบบเหมือนเต้นรำก่อน
เต้นรำแล้วเหรอ
เต้นรำ
แล้วไม่อยาก
ไม่ได้เต้นรำคือแค่ขยับตัวแบบเหมือนออกท่าทางคือมาเป็นมือให้เสียดนเสียงเพลงไง
ไหนไม่
แล้วก็จะให้ ปากกายังไม่ได้ติดทหารมายังไม่ได้ออกเลย ทหารมาเร็วๆวิ่งมาติดประกาศชาวบ้านหลีกทางให้ทหารมาด้วย นั่นไง
มากำลังจะเสร็จ ยอลอล่าไปวาดมาต่อแล้ว
อย่าหันหลังให้คนดู
อ่านข้างๆดิ
อย่าหันหลังให้คนดู คือเข้าใจดูประกาศแบบแหวกตรงกลางไว้ป่ะ ไอ้นี่บังเต็มที่เลย
โอ้ยกูเครียดกับพวกนี้
ช่างเดี๋ยวเครียดสุด พี่น้องพูดสักที
ดัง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 
เอาไปเอาไป
อ่ะสี่สามสอง action
เฮ้ยมันบอกให้เอามาเลยเปล่าเอามาเลยก็ได้เนาะ
เฮ้ยหันมาพูดทางนี้หันมาพูดทางนี้
ใครพูด ไอ้ เฮ้ย ไปดูกันเร็ว ปอ ปอพูด ปอพูด
กราฟกราฟมานี่หน่อย
ปอ ปอ เอาไฮก็ได้อาจจะไฮหรือปอประโยชน์สุดท้ายอ่ะ พูดสักคน
อ้าวใครมีความสามารถช่วยเหลืออีก
อ่ะเข้าไป ชิวชิวไม่
ไม่มันไม่อยู่หลังฉากล่ะ
พักเสียงโมนะ ออกมาเร็ว ถ้ามันมีฉากมันจะดีมากเลย ถ้ามันมีฉากมันจะดีมากเลย
ปัญญาอ่อน
ไม้ออกมาดิ ไม้คนเดียวพอ
เดี๋ยวพูดเอง
อ้าวเราจะหมดหวังแล้วเนี่ย
เออไม่นะเพคะพ่อบาททำไมทรงจึงทรงตัดเช่นนั้น ลูกเราต้องหายสิเพคะ
ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันแต่นี่มันผ่านมาปีหนึ่งแล้ว
ใครแสดงฉากสี่เตรียมตัว ไปดิ จะมีทางใดที่ทำให้เฮ้ย
สอง สองแน็ก
เวลาล่วงผ่านเลยไปมีแต่เสียงเพลงที่หญิงออโรราเจ้าหญิงทรงเล่นจากไวโอลินเท่านั้นที่แทนคำพูดและความรู้สึกของเธอที่คอยปลอบประโลมเสด็จพ่อและเสด็จแม่เท่านั้น ทุกวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเจ้าหญิงจะปิดห้องทรงดนตรีไม่ให้ผู้ใดเข้ารับใช้เพลงที่เจ้าหญิงเล่นจะอ่อนหวานเป็นพิเศษ กาลเวลาล่วงเลยมาเก้าปีเจ้าหญิงไม่เคยย่างกายออกจากปราสาทและก็ไม่เคยมีใครได้ยินเสียง และในปีที่ย่างเข้าปีที่สิบที่เจ้าหญิงออโรรารอคอยดับเจ้าแห่งความมืดรู้ว่าเรดานีไม่ได้รับเสียงของเจ้าหญิงตั้งแต่เมื่อเก้าปีก่อนพรุ่งนี้จะมีเสียงไหมเนี่ย ออกดิ
นั่งดิจะพูดเอง ให้เลยนะนี่เจ้าขา
เฮ้ยเออเฮ้ยให้มันนั่งก่อนดิ
มาหรอกมาหรอกด้วยยังไม่มา
อ่ะ
มีเรื่องอะไรล่ะเสียงดังเอะอะโวยวายไม่ได้นี่ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเจ้าโดนดีแน่ อะไรนะหลอกข้ามันตั้งนาน เจ้าชาย รีบไปเร็วไปเข้าเฝ้าราชาปีศาจ
เอาเหมือนเดิมอะปิ๊ก
โป้งมาแล้ว
ปื้มไหนอะ
โป้ง ปื้มปื้มเตรียมตัวนะ
แน็ก
จำไว้จำไว้พระราชาจำไว้
สองสองเป็นหุ่น
จับขาจับขา
หมดหมดแล้ว
เจ้าจงเป็นนางคอยชีวิตของนางผู้เสียแผ่นดินให้แก่ข้า เจ้าไปทำตามที่ข้าสั่ง
เขย่าเขย่า
รักไม่จำเป็นกับสายเลือดแห่งความมืด เมื่อนางได้ เพลงสัญญาจบชีวิต เมื่อนั้นชีวิตของเจ้าจะสูญสิ้น
ปิ๊กไปเลยสะบัดแล้วก็ไปเลย ไปเพชรตามปิ๊กไปเน็กสองออกปื้มเดินอย่างเจ็บปวดโอ้เจ็บปวดคนรักไม่ได้เจ็บปวดจะตาย ฉากต่อไป เจ้าหญิงออโรราเฮ้ยออกมาเลยเบียร์ออกมายืนรอเลย เจ้าหญิงออโรรานั่งบรรเลงเพลงแห่งการรอคอยอยู่อย่างเงียบเหงา เธอรอคอยคนเพียงคนเดียวที่ไม่เคยมาสายแต่วันนี้กลับต่างออกไปปื้มปื้ม เสียงฝีเท้ามาเข้าฉาก เดินเข้ามาเราพูดว่าเสียงฝีเท้าก็เดินเข้ามาเสียงฝีเท้าดังเข้ามาใกล้เดินมาดิ ปื้ม ทำให้เจ้าหญิงออโรราหันกลับไปอย่างดีใจแล้วเป็นเสียงที่มีคนเพียงคนเดียวจะได้ฟัง
ชากชากไอ้จ
เจ้าหญิงออโรรา เจ้าหญิงออโรรา
วันจันทร์วันจันทร์